สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็น นึ่งปลาทับทิมนะคะ สมพรก็ซื้อปลาทับทิมมา1ตัวนะคะ ก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดเลย แล้วก็นำมาบัง แล้วก็นำตะไคร้กับ รากผักชีนะคะ ยัดไส้นะคะ แล้วก็จะมีผักนะคะหลายอย่าง แล้วก็จะมีพริกกับกระเทียมเอาไว้ตำ น้ำจิ้มนะคะนี่เลยจ้าผักของสมพรนะคะ ก็จะมีเห็ด นะคะ ดอกสีขาวๆแบบนี้นะคะนำมานึ่งกับปลาทับทิมด้วยนะคะ นี่เลยผักกวางตุ้ง นี่นะคะ แล้วก็จะมีข้าวโพดอ่อนนะคะ เพื่อนๆมีผักอะไรก็นำมาใส่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดขาว ต้นหอมนะคะวันนี้สมพรก็มีอยู่ 3-4 อย่าง แล้วก็จะมีแครอท หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ นี่เลยจ้า เราก็จะนำ ปลานี่นะคะ ไปนึ่งกันก่อนเลย เราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ น้ำเดือดแล้ว นี่จ้า เดือดแรงเลย ก็ นำปลานี่นะคะ ไปนึ่ง นึ่งก็ประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็ปิดฝาไว้เลยจ้า ระหว่างที่เรานึ่งปลานะคะ เราก็มา ตำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ นี่เลยใส่รากผักชีลงไปนะคะ ตำให้ละเอียด ก็จะมี รากผักชีโขลกละเอียดนะคะ แล้วก็ พริกกับกระเทียมนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยจ้า เราก็ จะตำให้ละเอียดนะคะ อันนี้เราจะทำ น้ำจิ้มนะคะ ปลาทับทิมนึ่งนะคะ กับน้ำจิ้มรสเด็ด วันนี้ปลาทับทิมของสมพรก็ ตัว พอสมควรนะคะ นี่จ้าตำละเอียดแล้วนะคะ เราก็มา ปรุงรสกันเลยนะคะ อย่างแรกเราก็ใส่น้ำมะนาวนะคะ น้ำปลาค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ใครจะใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว เอาที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำสุกลงไปนะคะ นี่ค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ ชิมรส เอารสที่เราชอบนะคะ แต่น้ำจิ้มของสมพรวันนี้รับรอง เผ็ด แซ่บ สะใจแน่นอนจ้า กินกับปลาทับทิมนึ่งตัวใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะ ชิมรสแล้วนะคะ เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ ความเปรี้ยว ความเผ็ด ความเค็ม เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ ไปเลยจ้า เราไปดูสิสุกยัง ดีจ้า โอ้โห ตัวใหญ่กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะคะ นี่ปลาทับทิมนึ่งมะนาว นี่นะคะ มะนาว3ชิ้นนะคะ วางบนนี้ นี่ก็เป็นปลาทับทิมนึ่งมะนาวแล้ว นี่นะคะ น้ำจิ้มที่เราตำเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็นำมาราดบนตัวปลาเลย หรือใครจะไม่ราดก็ได้นะคะ เอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มข้างนอกก็อร่อยนะคะ นี่จ้า เราราดไว้แบบนี้นะคะ เราก็ปิดฝาแล้วก็นึ่งไว้สักครู่นะคะ น่ากินมากเลย ตัวใหญ่ๆ แล้วก็มีผัก นี่จ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาทับทิมนึ่งนะคะ กับน้ำจิ้มรสเด็ด นี่นะคะ ก็จะมีเห็ด มีข้าวโพดอ่อนนะคะ แครอท นี่จ้า น่ากินมากๆเลย รสแซ่บๆนะคะ เห็ดนึ่งจิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้ก็อร่อยนะคะ อันนี้ผักนึ่งนานไปนิดนึงนะคะ ผักก็จะสุกเกินไปหน่อย นี่นะคะ มะนาวหั่นซีกเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลย นี่น้ำจิ้มถ้วยนี้นะคะ เผ็ดแซ่บสะใจ อร่อยเวอร์ ไปเลยจ้า มาทานด้วยกันนะคะ ปลาทับทิมนึ่ง ตัวใหญ่ๆ เนื้อเยอะๆนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนจ้า วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ปลาของสมพรยังอยู่เต็มตู้เย็นเลยนะคะ นี่เนื้อขาวๆ นี่นิ่มๆ ฟูๆ อร่อยมากเลย วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครชอบกินบ้างไหมเอ่ย ปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอะไรมาอีก ก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ รับรองแต่ละเมนูเด็ดๆ อร่อยๆ ทั้งนั้นเลยจ้า พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ